สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมเหรียญหล่อธาตุพนม รุ่นสัมฤทธิ์ผล ปี 2563 นะครับ ปลุกเสกที่วัดพระธาตุพนม วันที่ 31 มกราคม 2563 เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อ white silver รมดำปัดเงา หมายเลข 821 นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปพระธาตุพนม ด้านหลังเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก เขียนว่าเมืองมรดกโลก เหรียญหล่อรุ่นสัมฤทธิ์ผล สวยงามครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกของวัดพระธาตุพนมเลย